ที่จะมาเก็บอ๋อของเล่นของเล่นเด็ก
มันมีระเบียกเนาะ
บ่มีครับ บ่มีเบียครับแต่ละ ว่าสีทางน้ำเงยหน้าขึ้นแล้วใส่นุ่มเลยครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาจาก มาแต่เส้นนี้ครับ บ่ได้ถามว่ามาจากไหน
ก็บ่ได้ถามว่ามาแต่ไส
ถามว่าอยู่บ้านไหนอยู่นาทมอ๋ออยู่นาทมเรา
เอาจะได้
มีเหรอ
จำบ่ได้
จำไม่ได้
ชื่อยังครับชื่อ
ประยุทธ์ ประยุทธ์นาบัวทมครับ
ฮะ
ชื่อประยุทธ์นาบัวทม
ประยุทธ์นามบัวทม
นาบัวทม
ประยุทธ์นาบัวทม
บ้านที่ไหน บ้านที่ไหน
นาทม
นาทมบ้านไหน
บ้านนาทมอำเภอนาทม
บ้านนาทมบ่บ้านหยัง มุงหม่นบ้านมุงหม่นบ้านนาทม ฮะ
ครับ
บ้านนาทมบ่ คือบ้านหยัง
บ้านนาทมเนี่ย
นาทม หมู่ไหน
หมู่11ครับ
หมู่11บ้านที่ไหน
25
45
25
25
ครับ
25หมู่10หมู่หยังก็
หมู่11
หมู่11ตำบล
นาทม
ตำบลนาทม
อำเภอนาทม
ประยุทธ์นาบัวทมเนาะ อายุ กี่ปีครับ
53 ปี
อายุ 53
53 ประยุทธ์
มีเบอร์โทรญาติปะ
โทรญาติ
พอจำได้ปะ
080-645-1327
เดี๋ยวนะ080 080ยังไง ค่อยๆคิดเนี่ย
080-645-1327
6 4
6451327
3 2 7เบอร์ผู้ใดเนี่ย
เบอร์ผม
ฮะ
เบอร์ผมอยู่บ้าน
โอ้อยู่บ้านนะ
ศูนย์
เขาไปยังไงมายังไงเนี่ย
0
มาจากบ้านมา
080บ่08หยัง
080
080 080
ฮะ เอาบ่
45 645ครับ
เดี๋ยวบัดตรวจเลือดให้ผมเลยนะผมจะให้พาไปตรวจเลือดนะ ฮะ เฮาได้กินเหล้าบ่
ไม่ได้กิน
ฮะ ได้กินบ่
แต่ก่อนกินอยู่ครับ
บ่ว่ามื้อนี้แหมได้กินเหล้าบ่
บ่ครับ
บ่
ครับ
เฮาขี่จากไสมาไส
จากบ้านมาเลยนะครับ
ฮะ
ขี่จากบ้านมาครับ
เอ้าจากบ้านจั่งใดจั่งเราอยู่นาทมบ่แม่นบ่
ครับ
เอ้า บ่แม่นเดะทิศทางมันคือจั่งมาจากอั่น จากไชยบุรีไปสิกลับบ้านบ่แม่นติ
มันมาชนนี่บ้านที่เขาเจ้าทำสะพานนะครับ
บ่เฮาขับออกจากไสแท้เอ้า
ออกจากบ้านเลยครับ
ออกจากบ้านจักโมง
จะไปไสมาเจ้า
8 โมงเลยนะครับ
ออกจากบ้าน8 โมง
อืม
ออกจากนาทม8 โมง
ครับ
สิไปไส ออกจากนาทมแล้วไปไส
ไปข้างหน้าครับ
ฮะ
ข้างหน้าครับ
ไปทางหน้าคือไปไสล่ะ ฮะ
ใช่ครับ
เอ้า
สมองหัว หัวแตก
โอ้หัวตัวนี้เนาะ เราออกจากบ้านนาทม8 โมง สิไปไส
เลือดก็แตกในหัว
ไปไส จำได้บ่ จำได้บ่ ฮะ จำบ่ได้
หัวก็แตก
อืม